你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ今天我们要上第九课วันนี้ต้องเรียนบทที่เก้าแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เรียนบทที่เก้าเรามาทบทวนบทที่แปดนะคะ ทบทวนคำศัพท์นะคะอืมคำศัพท์บทที่แปดนะคะเด็กๆ生词第八课的生词เด็กๆมาอ่านตาม老师นะ泰文泰文泰文英英文英文英文เด็กๆมาทบทวนตาม老师นะ手工手工手工数学数学数学科学科学科学电脑电脑电脑音乐音乐音乐体育体育体育美术美术美术上上上课课课同班同班同班和蔼和蔼和蔼โอเค ทบทวนคำศัพท์บทที่แปดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ我们来上第九课เรามาเรียนบทที่เก้านะคะ我的课表บทที่เก้าเนื้อหาคือตารางตารางเรียนของฉัน我的课表生词เรามาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะเด็กๆ跟老师读อ่านตาม老师นะเด็กๆ课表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 คือตารางเรียนอ่านตาม老师集合集合集合รวมตัวชุมนุมหรือรวมตัว 国旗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 คือธงชาติ อ่านตาม老师นะเด็กๆ课间休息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 คือเวลาพัก อ่านตาม老师นะเด็กๆ午间休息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 คือพักเที่ยง อ่านตาม老师นะเด็กๆ课外活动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 คือกิจกรรมนอกเวลาเรียน อ่านตาม老师ค่ะเด็กๆ几节几节几节คือกี่คาบ อ่านตาม老师นะเด็กๆ第一第一第一คือที่หนึ่ง อ่านตาม老师นะเด็กๆ周周周周คือสัปดาห์ อ่านตาม老师ค่ะ生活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 คือชีวิต อ่านตาม老师นะ生生生生คือลอย อ่านตาม老师ค่ะ上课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 คือไปเรียนเข้าเรียน上课อ่านตาม老师นะเด็กๆ球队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 คือทีมฟุตบอล โอเค เรามาทบทวนคำศัพท์อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเล่นกิจกรรมเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะเด็กๆ อ่านตาม老师รอบหนึ่งค่ะ课表课表集合集合国旗国旗课间休息课间休息午间休息午间休息课外活动课外活动几节几节第一第一周周生活生活生生上课上课球队球队活动เรามาเล่นกิจกรรมกันนะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้รูปนี้ไหมคะ รูปนี้คือตารางเรียนใช่ไหม คือ课表หรือว่า集合นะคะเด็กๆ课表หรือว่า集合ตอนนี้ให้เด็กๆเลือกก่อนนะคะสองข้ออันไหนถูกต้อง เด็กๆเลือกเลย เอานิ้วออกมาชี้คำที่ถูกต้องนะคะเด็กๆหนึ่งสองสามโอเคชี้แล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะเฉลยกันเลย课表อืม课表คือถูกต้อง อ่านตามเราชนะเด็กๆ课表课表真棒งั้นเด็กๆดูรูปนี้คืออะไร รวมตัวใช่ไหม งั้นคือ课表หรือว่า集合เมื่อกี้เราเล่นคำว่า课表ไปแล้วใช่ไหม เด็กๆเล่นคำว่า课表ไปแล้ว งั้นคือเหลือ集合ใช่ไหมเด็กๆอืมถูกต้อง集合อ่านตามเราชนะ集合集合很好เด็กๆดูอันนี้นะธงชาติใช่ไหมคือจีเจียหรือว่ากัวฉีนะคะเด็กๆตอนนี้เอามือออกมาชี้คำที่ถูกต้องนะคะเด็กๆหนึ่งสองสามโอเคชี้แล้วใช่ไหมคะงั้นเด็กๆเรามาดูว่าจีเจียถูกต้องหรือว่ากัวฉีถูกต้องนะคะกัวฉีกัวฉีถูกต้องกัวฉีอ่านตามเราชนะเด็กๆกัวฉีกัวฉี很好真棒汉字书写练习เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด老师มาฝึกเขียนอักษรจีนนะคะ เด็กๆเรามาดูนะคำนี้อ่านว่าอะไรคะเปียวเปียว课表ใช่ไหมตารางเรียน课表คำว่าเปียวเด็กๆเรามาดูว่ามีกี่ขีดนะคะ一二三四五六七八มีแปดขีดใช่ไหมงั้นเรามาดูแต่ละขีดชื่อว่าอะไรนะ เด็กๆมาเขียนพร้อมๆเหล่าชื่อนะคะเฮิงขีดที่หนึ่งชื่อว่าเฮิงขีดที่สองชื่อว่าเฮิงเฮิงขีดที่สามชื่อว่าชู่ชู่ขีดที่สี่ชื่อว่าเฮิงเฮิงขีดที่ห้าชื่อว่าเพียเพียขีดที่หกชื่อว่าชู่ทีชู่ทีขีดที่เจ็ดชื่อว่าเพียเพียขีดที่แปดชื่อว่าหน้า หน้า 真棒 อันนี้อ่านว่าเปียว เปียว很好真棒 เด็กๆเรามาดูคำนี้นะคำนี้คืออะไรเหอเหอเหอใช่ไหมเหอคำนี้ง่ายๆเลยเด็กๆเรามาดูมีกี่ขีดนะ一二三四五六มีแค่หกขีดเองเด็กๆเรามาเขียนพร้อมๆกันขีดที่หนึ่งชื่อว่าเพียเพียขีดที่สองชื่อว่าหน้าหน้าขีดที่สามชื่อว่าเฮงเฮงขีดที่สี่ชื่อว่าชู่ชู่ขีดที่ห้าชื่อว่าเฮงเจอเฮงเจอขีดที่หกชื่อว่าเฮงเฮงอันนี้คืออ่านว่าเหอเหอเขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆนั้นเรามาทิ้งลู่อิน圈一圈เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบเจ็ดนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบเจ็ดค่ะเด็กๆฟัง老师พูดแล้วก็เลือกคำที่ถูกต้องนะคะ老师พูดเลยค่ะข้อที่หนึ่ง国旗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 รูปไหนคะเด็กๆ A B C เลือกเลยโอเคเราจะมาเฉลยเลยนะคะ B 国旗真棒ต่อมาข้อที่สอง集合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 คนไหนคะเด็กๆเลือกเลย A B C C 真棒ข้อที่สามนะคะ课外活动课外活动课外活动เลือกเลยค่ะเด็กๆ A B C อืมต่อมาข้อที่สี่课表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 คืออะไร A 真棒โอเคเด็กๆงั้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะเออเลิกเรียนเลยนะคะวันนี้เรียนถึงนี้นะคะเด็กๆเจอกันครั้งหน้าค่ะ再见。